จะพาคุณผู้ชมลงไปในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ เนื่องจากว่าทางมูลนิธิปวีณาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรีได้รับแจ้งค่ะ ว่ามีเด็กวัยเพียงแค่ 5 ขวบเท่านั้นเอง ไปโรงเรียนแต่ปรากฏว่าถูกคุณครูประจำชั้นซึ่งเป็นผู้หญิงถีบหน้าค่ะคุณผู้ชมคะ แล้วนอกเหนือจากนี้เนี่ยไม่ใช่ถีบหน้าอย่างเดียวนะ ยังให้เพื่อนร่วมชั้นเนี่ยทำร้ายร่างกายด้วยการรุมทั้งเตะทั้งต่อยจนดวงตาพร่ามัวมองไม่ชัด โอ้ยดูสิคะ น่าสงสารเป็นอย่างมากนะคะ ทางคุณปวีณาหงสกุลประธานมูลนิธิปวีณาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรี ก็รับเรื่องราวร้องทุกข์นี้มาจากคุณยายชาวจังหวัดภูเก็ต ที่แจ้งให้ทราบละค่ะว่าหลานชายอายุเพียงแค่ 5 ขวบเท่านั้นเอง ตอนนี้เนี่ยเรียนอยู่ชั้นอนุบาล 3 โรงเรียนแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต แต่ปรากฏว่าถูกคุณครูประจำชั้นซึ่งเป็นผู้หญิงถีบหน้า แถมยังให้เพื่อนเด็กๆนักเรียนเนี่ยรุมทั้งเตะทั้งต่อยจนได้รับบาดเจ็บบริเวณหางตาขวาจะช้ำ แล้วก็มีเลือดออก มีรอยฟกช้ำที่ใบหน้าและที่แขนขา นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ 3 พฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยคุณผู้ชมดูจากรูปสิคะ นี่เป็นความบอบช้ำที่เด็กๆถูกทำร้ายนะ คุณยายเล่าให้ฟังบอกว่าสอบถามเรื่องนี้ไปกับทางผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะ ก็มีการเรียกตัวครูประจำชั้นมาสอบถาม เจ้าตัวก็ขอโทษแล้วก็ยอมรับว่าถีบหน้าเด็กจริง เป็นเพราะว่าเด็ก กับเพื่อนในห้องชอบทะเลาะกันและดื้ออย่างมาก นอกจากขอโทษ คุณครูมอบเงินทำขวัญให้ 5,000 บาท แล้วบอกอยากจะให้จบเรื่อง คุณยายรู้สึกว่าไม่เป็นธรรมกับหลานน่ะ ก็เลยนำเงินไปคืน เพราะตอนนี้หลานยังมองอะไรไม่ค่อยชัดแล้วไม่กล้าไปโรงเรียน เกรงว่าคุณครูคนนี้จะทำพฤติกรรมแบบนี้กับเด็กคนอื่นด้วย เพราะฉะนั้นตอนนี้ยืนยันจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะคะ ทางคุณปวีณาพอทราบเรื่องแล้วเนี่ยก็เลยประสานไปที่พันตำรวจเอกสุจินต์นินบดี ซึ่งเป็นผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรวิชิตจังหวัดภูเก็ต เพื่อให้พาคุณยายและคุณหลานเข้าแจ้งความเอาผิดกับครูประจำชั้นรายนี้ทันที ก่อนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจะส่งตรวจร่างกาย และสอบสหวิชาชีพตามขั้นตอนกฎหมาย ซึ่งทางคุณปวีณาก็ได้ประสานไปที่ดร.ชนะสุมมาศผู้อำนวยการศูนย์เฉพาะกิจคุ้มครอง และช่วยเหลือนักเรียนของสพฐ.เพื่อขอให้ตรวจสอบเรื่องที่เกิดขึ้น และขอให้ความเป็นธรรมกับเด็กและครอบครัวด้วยจะปล่อยไว้ไม่ได้โดยเด็ดขาดกับเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ